หวัดดีทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เราอยู่ในแอป coin life นะ ซึ่งคลิปนี้นะเป็นแอปที่เพื่อนๆนะเปิดทิ้งไว้ก็ได้ตังค์นะครับ และสามารถถอนเข้าบัญชีธนาคารได้จริงด้วยถือว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปไม่มีการเชิญเพื่อนนะถึงเชิญเพื่อนไปผมก็ไม่ได้อะไรอยู่ดีนะสำหรับใครที่อยากดาวน์โหลดก็ลองไปดาวน์โหลดดูได้ลองไปดาวน์โหลดดูได้เป็นเกมฟรีและไม่มีการเชิญเพื่อนกันด้วยนะสำหรับใครนะทุกคนที่สงสัยเฮ้ยพี่มันจะหาตังค์ได้ยังไงเราจะต้องทำการสะสมคะแนนนะทุกคนทำการสะสมคะแนนให้ครบนะทุกคนตามจำนวนที่กำหนดนั่นเองสำหรับตรงนี้นะครับที่เพื่อนๆจะต้องทำการสะสมนะในครั้งนี้ต้องทำการสะสมให้ครบ 10,000 เหรียญนะหรืออยู่ที่ประมาณ 1 บาทนั่นเองตรงนี้ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ 1 บาทถอนเข้าบัญชีธนาคารตรงนี้ผมก็ถอนออกมาแล้วถือว่าใช้ได้เลยแหละนะทุกคนถอนเข้าจริงๆด้วยนะเดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับใครที่จะทำการถอนนะสังเกตดูเหรียญที่เพื่อนๆมีอยู่นะของผมมีแค่ 2,900 กว่าเหรียญเอง 2,900 กว่าเหรียญนะก็ถือว่าไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะครับกดคลิกไปที่การถอนได้เลยสังเกตดูนะครับจะมีคำว่าถอนเงินนะครับตรงนี้ผมได้ทำการถอนไปเยอะพอสมควรอยู่นะกดคลิกไปที่ถอนได้เลยสำหรับใครที่จะทำการถอนต้องทำการผูกมัดบัญชีกันก่อนนะนี่กดมาที่ตรงนี้นะครับสำหรับใครที่จะทำการผูกมัดบัญชีนะกดคลิกเข้ามาตรงนี้ได้เลยสามารถผูกมัดบัญชีธนาคารของเพื่อนๆที่จะทำการล็อกอินหรือทำการถอนออกมาได้เช่นกันนะถอนออกมาแล้วถือว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวเปิดประวัติให้เพื่อนดูแล้วกันนะเจอตรงนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ1บาทนะครับ 10,000 คะแนนเท่ากับ1บาทไม่มีค่าธรรมเนียมด้วยการถอนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่ประมาณ1บาทนั่นเองตัวที่2สำหรับใครที่จะทำการถอนใช้คะแนนอยู่ที่ 100,000 เหรียญนะครับหรืออยู่ที่ประมาณ10บาทนั่นเองตัวต่อมา50 บาทนะครับใช้คะแนนอยู่ที่ 500,000 เหรียญ100 บาทใช้คะแนนอยู่ที่ 100,000 เหรียญโอ้โหค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับใครนะที่ทำการก้าวแต่ละก้าวไปแล้วนะทุกคนหรือทำการเดินไปแล้วโหลดแอปนี้ทิ้งไว้นะครับเราสามารถทำการรับนะทุกคนตรงนี้ได้นะทุกคนสังเกตดูก้าวที่0นะก้าวที่10ก้าวที่ 1,000 ก้าวที่ 3,000 แล้วก็ก้าวที่ 6,000 นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้ผมสะสมมาถึง 2,572 ก้าวแล้วหรือจะได้รับคะแนนอยู่ที่ 1,000 เหรียญนั่นเองก็อยู่ที่ประมาณ 0.01 เหรียญนั่นเองเฮ้ย 0.1 บาทนั่นเองก็ประมาณ 10 สตางค์นั่นแหละนะทุกคนถือว่าเยอะนะทำการกดคลิกรับกันก่อนนี่ก็บวกเพิ่มเยอะมาพอสมควรบวกมาเพิ่มประมาณ 10 สตางค์นะครับก็บางทีคนมองว่าอาจจะไม่ค่อยเยอะแต่สำหรับผมมองว่าเยอะเป็นเกมฟรีที่สามารถถอนเงินเข้า True Money Wallet กันได้ด้วยหลังจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะก็ต้องทำการเดินไปอีก 428 ก้าวถึงจะได้รับนั่นเองถึงจะได้รับเหรียญเพิ่มขึ้นมาหรืออยู่ที่ประมาณ 3,000 เหรียญโอ้โหเล่นครบ 1 วันก็อยู่ที่ประมาณวันละ 1 บาทเลยทุกคน โอ้โหถือว่าใช้ได้เลยแหละใครที่ขี้เกียจเดินผมก็วิ่งเอาหรือทำการนั่งรถมอไซค์ผมว่าใช้ได้เลยแหละหรือใครจะใช้ VPN ตรงนี้ผมมองว่าใช้ได้เลยแหละนะก็ประมาณนี้ละกันเผื่อใครสนใจและสามารถทำการสุ่มสล็อตตรงนี้ได้ด้วยนะนี่สามารถสุ่มสล็อตตรงนี้ได้ มาดูว่าจะสุ่มได้ไหมตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 3,800 กว่าเหรียญนะเดี๋ยวเราลองสุ่มแล้วกันมันจะคุ้มกับเราไหม โอ้โหนี่สุ่มมาแล้วสุ่มมาแล้ว สุ่มครั้งละ500ลองดูนะ จะได้อีกไหม ผมว่าไม่ได้อีกโอ้โหนี่เฮ้ยได้เฉยเลยทุกคน สุ่มต่อสุ่มต่อ จะได้อีกไหมไม่น่าได้นะ มาสุ่มต่อเรื่อยๆเลย นี่เหรียญของเราก็บวกเพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครอยากเอาไปลุ้นเพิ่มเติมก็สามารถทำได้นะเกมนี้เป็นเกมฟรีนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเติมไม่มีการเติมเลยแหละนะก็อาจจะมีนะทุกคนแต่ผมยังไม่เจอ โอ้โหนี่ 1,500 เหรียญอ่ะพอแค่นี้แล้วกันพอแค่นี้แล้วกันนะสำหรับใครที่จะทำการสุ่มหรือทำการก้าวนะทุกคนก็สามารถเอาไปโหลดเล่นกันได้ใครว่างๆเอาไปเดินแบบนี้นะครับก็สามารถรับก้าวกันได้นะทุกคนสามารถรับคะแนนจากการเดินของเราได้นั่นเองก็สามารถรับคะแนนจากตรงนี้และสามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้ด้วยผมมองว่าอาจจะไม่เยอะแต่ก็คุ้มอ่ะทุกคนมันอาจจะไม่ได้เยอะสำหรับเพื่อนๆแต่ก็คุ้มนะทุกคนสำหรับใครที่มองว่า เกมนี้เป็นเกมฟรีไม่มีการเติมและไม่มีการเชิญเพื่อนถ้าใครอยากได้ก็ต้องทำการเดินเท่านั้นนะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและการสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ